แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เสาร์ที่ 8 มิถุนายน 2567 เราจะมาอัปเดตตารางการโอนเงินประจำเดือนมิถุนายน ในวันจันทร์ที่ 10 มิถุนายนนี้ มีโอนเงินกลุ่มเปราะบางนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ ในวันจันทร์ที่ 10 มิถุนายน 2567 นี้นะคะ กรมบัญชีกลาง เตรียมโอนเงินช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางที่ลงทะเบียนแล้ว ซึ่งก็จะมีเงินอุดหนุนบุตรแรกเกิดจำนวน 600 บาท เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งรับตามขั้นบันไดโดยรับสูงสุดอยู่ที่ 1,000 บาท และเบี้ยคนพิการสูงสุด 1,000 บาทเช่นเดียวกันนะคะ โดยมีรายละเอียดเงื่อนไขการรับสิทธิ์ดังนี้นะคะ กลุ่มที่ 1 เงินอุดหนุนบุตรจำนวน 600 บาท โดยกรมบัญชีกลางสนับสนุนเงินช่วยเหลือตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนถึง 6 ขวบนะคะ โดยผู้ปกครองจะต้องมีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี ผู้มีสิทธิ์เข้าเกณฑ์ได้รับเงินอุดหนุนบุตร สามารถลงทะเบียนและเช็คข้อมูลเพิ่มเติมได้ผ่าน 3 ช่องทางง่ายๆ ก็คือทางเว็บไซต์กรมกิจการเด็กและเยาวชนนะคะ แอปพลิเคชันทางรัฐ แอปพลิเคชันเงินเด็กนะคะ ไปต่อกันที่กลุ่มที่ 2 เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุสำหรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจะได้รับเงินแบบขั้นบันไดตามเกณฑ์อายุที่กำหนดนะคะ ซึ่งในส่วนของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถ้วนหน้า 1,000 บาทนั้น ยังไม่มีความคืบหน้า ซึ่งล่าสุดจะมีความคืบหน้าอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าในเดือนนี้มิถุนายนจะมีการนำเข้าครม.นะคะ ถ้าหากมีความคืบหน้าแอดก็จะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับทราบนะคะ โดยอายุ 60-69 ปีจะได้รับ 600 บาทต่อคนต่อเดือน อายุ 70-79 ปีจะได้รับ 700 บาทต่อคนต่อเดือน อายุ 80-89 ปีจะได้รับ 800 บาทต่อคนต่อเดือน อายุ 90 ปีขึ้นไปจะได้รับ 1,000 บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ และกลุ่มสุดท้ายจะเป็นเบี้ยผู้พิการนะคะสำหรับเงินช่วยเหลือผู้พิการเดือนมิถุนายนนั้นจะมีการโอนเงินในวันที่ 10 มิถุนายน โดยจะได้รับเงินตามเกณฑ์อายุ ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีก็จะได้รับ 1,000 บาทต่อคนต่อเดือน ส่วนผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปจะได้รับ 800 บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ นี่คือกลุ่มเปราะบาง 3 กลุ่มที่จะได้รับการโอนเงินเข้าบัญชีสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์เท่านั้นนะคะ ในวันจันทร์ที่ 10 มิถุนายน 2567 อัปเดตเสาร์ที่ 8 มิถุนายน 2567 นะคะ